แห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยา คา สิบแปดฝนสิบแปดหนาวสิบแปดฝนสิบแปดหนาวมันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน ขอบคุณครับแม่กอดฉัน กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรัก ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา อะไรล่ะแม่ สร้างอ้อย สร้างอ้อยร้องไงนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ สร้างอ้อยสร้างอ้อยสร้างอ้อย
พรุ่งนี้ก็ได้คอยร้อง
พรุ่งนี้ค่อยร้องก็ได้ครับโอเคครับเบอร์ห้าสร้างอ้อยเกียรติห้องเบอร์ห้า นี่ดวงจันทร์ไม่มีของผอเนี่ย เดือนโด หมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ๋ยลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวย นกขาวเคียงคู่ ขัน